อิ่มเอมใจปีใหม่สุมนรัตน์เผยภาพต๊อบปฏิญญาปลงบวชชีปฏิบัติธรรมรอบสองเป็นภาพที่ทำเอาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงต่างร่วมอนุโมทนาบุญหลังป่าต๊อบปฏิญญาควรตระกูลขอละทางโลกเพื่อมุ่งศึกษาพระธรรมได้เข้าพิธีปลงผมบวชชีณหุบเขาโพธิสัตว์อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีกับแม่ชีสันสนีเสถียรสุดซึ่งป่าต๊อบบวชปลงผมเป็นรอบที่สองแล้วโดยปีใหม่สุมนรัตน์ได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมขณะที่ป่าต๊อบปฏิญญาบวชชีกับแม่ชีสันสนีซึ่งมีรอยยิ้มอิ่มเอมใจและมีความสุขกับการปฏิบัติธรรมและนุ่งขาวห่มขาวในครั้งนี้ทั้งนี้ปีใหม่ได้หยิบยกข้อความคำสอนของแม่ชีสันสนีมาลงไว้เป็นเครื่องเตือนใจปล่อยให้เป็นเพื่อจะได้รู้ว่าเย็นเป็นอย่างไรแม่ชีสันสนีเสถียรสุดงานนี้บรรดาเพื่อนๆในวงการและแฟนคลับต่างเข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยอย่างล้นหลามเลยทีเดียวจ้า